ไหม สวัสดีครับพี่น้อง เริ่มแล้วเปิดงานแข่งเรือกระแสแล้วเลยเลยมานี่
พ่อ มือได้หยิบเอ็ดเนาะสาวหน่อย
ของเฮาแม่นมื้อนี้วงนั้นไหมพ่อไป วงอัน หนุ่มอันเมือง
หนุ่มเพชรมุชัย
แมนที่อุ๋งอิ๋งไปนั่นนั่นเรียนอยู่หั่นมื้อนี้แต่เป็นเป็นมินิ
อ๋อ อ๋อมีเอา
ได้ข่าวพ่อชิตะแล้วบ่
หาโทรหาแล้ว
โทรหากันแล้วเนาะวางหันหมู่ผมก็โทรทั้งรถ
โทรหาแล้ว
อย่าตวนเฒ่าอยู่ผู้เดียว แต่ลูกน้องเที่ยวอันหมอหนึ่งเที่ยวเที่ยวไปเฮ็ดงานนั่นไอ้
รถเฮามันบัตรมันป่วยมันอยากได้
ว้าย ไอ้ต่อไอ้ต่อกำลังไปหาวิศวกรเฮาน่ะไอ้เป็นต่อ
เอาคืออ่านคือว่าจอดตันตันไว้แท้เนาะบ่ให้เมื่อบ่ จะไปจอดใกล้สังกะสีนะลมมันแรง
เราถามว่า เออนั่นล่ะเลยเอาออก ไปถามเมื่อพร้อมกัน
หาไปหาถ่ายคลิปเดี๋ยวพ่อท่านเดินไป
ป่ะพี่น้องสิพาเขาไปเบิ่งมาฮอดจอดถึงแล้ว โอ้ลมแห้งครับพี่น้อง อืมตั้งล้อมวงกินข้าวกัน โอ้สถานที่ดี หม้องนี้เพิ่นเอา ไอ้นี่มาลงอย่างดีครับ เอา หินคุก สวัสดีครับ ฮะ เปิดงานแข่งเรือแล้วมานี่เลย มื้อนี้ หนุ่มเพชรเมืองชัย เพิ่นประชุมกันอยู่บ่ อืม อืมหันใส่เวทีได้บ่นี่
ได้ได้ได้ถ่ายได้เลยดิ
ติ อ๋อ
ได้หมด บอกแล้วว่าถ่ายได้หมดเลย
สวัส สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ภพนี่ครับ เว้ยนัดกับพ่อใหญ่ชิตาไว้จังได๋มาป่วยก่อนแม่พ่อใหญ่นี่แหม เอ้าเข้าโรงพยาบาล เลาอั่นกระเพาะเหี่ยว อักเสบติดเชื้อบ่เนี่ย เข้าโรงพยาบาล โอ้ยขาขาเชื้อเป็นหา คือแม่นไผไปสวนสายเหี่ยวแล้วบ่ เพิ่นประชุมอยู่เดี๋ยวคันได้หันไปดอก นะครับประชุมประชุม เวลาประชุมอยู่ พ่อโจองค์หญิงประชุมอยู่นะครับ สวัสดีครับพ่อเอก โทรหาพ่อเอกคิดตาหั่น นั่นก็โทรไอ้ไอ้ต่อกำลังไปหาน้องเป็นต่อวิศวกรกำลังไป เปิดงานแข่งเรือแล้วเลยๆมานี่เลย สวัสดีครับ ครับ ป๊าดเวทีอลังการ ฟ้ามีฟ้าอยู่ดอกครับแต่เมฆบ่หนาปานใด ขี้ฟ้ากำลังไหล มาตามอัน น้าจ้อยกัน มาแต่ไอ้ ฮอดแต่จักโมงเกาะ
เศร้าแล้ว
เช้า
เขายกเลิกไอ้บวงสรวงไง
โอ้ที่แรกว่าสิมาบวงสรวงสวัสดีครับ
มากับไผนี่
นั่นละ เพิ่นอยู่นำพ่อกรรชัยอยู่ อันนั้น ยกเลิกบวงสรวงบวงสรวงมื้ออื่นติบัด บวงสรวงนี่คือจั่งอยู่จุดใดหม้องบวงสรวง
ในโดมมันละ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สอเป็นไง
บอส
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไป
บ่ลอยปานใดแป๊บๆบัดนี้แล้วผู้นี้
ที่ว่าจะไปทุ อ่า
ผู้ใหม่เขาบัด
เออโทรไปหาอยู่บ่หัน
นึงหั้นก็โทร นึงหั้นก็คุยกันอยู่ ไอ้ต่อให้ไอ้ต่อเข้าไปอยู่เป็นหมู่
<laughs> ครับ
วิศวกรต่อเข้าไปแล้วต่อจั่งสิไปงานตอนแลงครับ
ครับ ครับ
มื้อนี้มื้อนี้ไปอีกบ่ มื้อนี้แหม เขียงเราแหม
อ้าวบ่ได้ไปดิวันนี้ มีรายการย้อนปามนั่น
โอ้ อันนี้ก็
พาไปเล่นทั้งปุ่น
เปิดงานแข่งเรือแข่งเรือเปิดแล้วเดะนี่ก็มานี่อัน มื้อนี้อยู่กะไสอั่นวงนั้นแหมวงที่เสี่ยนนท์ไปกับอีหล่าไป อั่นเมืองชัยน่ะแหมหมอลำชัยภูมิแหม
อ๋อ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 
แต่ไปไปไปรูปแบบมินิ
ครับอืม
ไปมินิไปมินิ
หัวหน้าหนึ่งเพชรไม่ใช่
ครับ
เอ้ยเอาอย่างมาไกลนี่ไปยันรถเหยียบใช่ปะ เก้าอี้มัด
หัวไปกระไสเฮาสิได้ย้านบ่ได้ใช้ฟอหน้าอยู่นี่
แคบดีครับ
เอาอันปีเฮาไปปีมันมีโดมเด้เสี่ยนนท์มันแคบ แต่ถ้าได้ฟอนี่ก็งาม มาได้อยู่ดอก ถ้าฟอนี่สิเข้าในโดมพอดีพอดี
เฮ็ดอันนี้ไว้ให้เหยียบบ่เหยียบเลยมาเหยียบนี่แหละบ่กล้าเหยียบ
เอาถามบอสถามบอสนนท์ก่อนผู้บริหาร เป็นไดทีมใหม่ ทีมงาน
โอ้ก็สิได้เรียนรู้กันไปอีกอยู่ครับ
แม่นบ่
แม่นพอไหมที่ให้แบบถูกใจเลยวันได้ดอก
อืม แม่นแม่นธรรมดาล่ะ
ผู้เป็นงานแท้ๆผู้เก่าอยู่มีอยู่สามสี่คน
ก็ถือว่าคนเก่าให้เป็นหัวหน้าชุด
แม่นแม่นแม่นประมาณนั้น
แบ่ง แบ่งงาน
ครับ
จ่ายงานกันไป
ครับอุละไว้อยู่ที่ทำเคยไหมล่ะ
โอ้ยบ่พอสิบงานก็แข็งเก่งแล้ว
เออ ครับ
เริ่มต้น
แต่ว่าจะได้เฮายีบืนให้บ่ให้เพิ่นเสียงาน
ใครแหน่เปิดนี่เฮาวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดสนามเฮาคอนกรีตอย่างดี
ครับ
ลานหน้าที่ว่าการ
จำบ่ลืมตั้งแต่มื้ออยู่อุดรเนาะเอาออกงานปีกายนี่
ตั้งได้ไง อืม
ออกจากนี่ไปอุดรเนาะตลาด
อ่าไอ้
สีอิหยังก็
สีเมืองใหม่เอ้ยเมืองทอง
ทีม มึง
ตลาดเออขนาดที่ไม่เอ็ดแข็งๆก็ยัง
นั่นล่ะนั่นล่ะจำ
ได้รับแต่ก็จะทุ่มมื้อนั้น
มื้อนั้นเราก็ไปค่ำนำกันอยู่นั่น
งานแรก
เปิดใหม่ใหม่ใหม่
แม่นแม่นของใหม่
บัดนี้ยิ่งอันอันนี้ก็เดินทางบ่ไกลดอกไปกะไส
ครับ
ไปฮอดตะไวอยู่ดอก
เอาเบิ่งฝากพี่น้องล่ะเป็นกำลังใจไปทางใดก็ไป หาแนวมาฝากมาต้อนได้คือเก่าล่ะ
เออ เอาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ให้กำลังใจทีมผู้อยู่เบื้องหลังเฮาอีกทีมหนึ่งครับของเสี่ยนนท์อิหยังก็เพิ่นเฮ็ดเสื้ออิหยังก็ S อิหยัง
เอ พี เอส เอ พี เอส
เอ พี เอส เออ
อภิมหาศาล
เออ
พอนนเห็นอัน power bank กับอันขาตั้งกล้องบ่เมื่อคืนเนี่ย
เอา
ขาตั้งกล้องมันอยู่มันอยู่ใต้เต็นท์นี่ดิผู้ใดเอาไปใส่มา
เอาคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งช่วงเตรียมความพร้อมทางเวทีสาวน้อยเฮานะครับ อลังการยิ่งใหญ่แน่นอนครับอ่าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องซ้อหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official ครับ สวัสดีครับ